สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ต้นไม้พุ่มอยู่ร่มลำไรนะครับสำหรับคนชอบไม้ดอกนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสร้อยสายเพชรนะครับ อดอกจะออกเป็นช่อยาวๆนะครับ กลีบดอกนะครับมีสีขาวนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับฤดูหนาวนะครับเขาจะออกดอกสวยงามมากนะครับสร้อยสายเพชรนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ ต้นสร้อยสายเพชรนะครับ ลองหามาปลูกนะครับเป็นไม้พุ่มนะครับ โตเต็มที่ก็จะสูงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรเนี่ยครับ ดอกเป็นช่อนะครับ บานนะครับแตกช่อบาน อดอกก็อยู่ได้นานนะครับหลายวันนะครับ แล้วจะค่อยๆร่วงลงไปนะครับ ชอบแสงลำไรนะครับอย่าไปปลูกแดดกลางแจ้งเกินนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับคือ โดนแสงวันหนึ่งประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับจากนั้นก็ อยู่ในร่มก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ลำต้นสีน้ำตาลขนาดเล็กนะครับ ครับดอกหัวไม่โป้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้สูงประมาณสามเมตรแล้วนะครับ